ไปเลยไปเลยไปเลย
คู่ที่หกเตรียมตัวเลยครับลุงตั้มเจอกับทอธนกิจเอคู่ที่หกครับเตรียมตัวเลยครับ
โอ้ถ้าอย่างผมก็จะขึ้นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ให้ยืมอีก
ทีมงานนะครับ
เดี๋ยวเขาพังก็ไม่ให้ยืมอีก เอาไปคืนเขา
มาเอาคืนเขาด้วยแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โหมอเตอร์คอร์ส <laughs> เฮ้ย กันน้อยอีกแล้ว โอ้โหเฮ้ยพี่ วิ่ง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 ได้แรงเปล่ารอ เฮ้ย จริงอ่ะทำไงอ่ะ
เร่งอย่างเดียว
รอ
ดึงแล้วก็เด้งอย่างเดียว
รถอะไร
เอ็กมานี่ถือกล้องให้หน่อยดิ อยากลองขับเออ
ใครจะขับแซมบอก
อุ้ยมัน อันนี้ใส่โซ่ราวลิ้นเหรอเหรอ โอ้โห ไหนไหนพี่เอ็กซ์ถือกล้องให้หน่อยดิโคตรเท่อะ
กันเท่าไหร่
มอเตอร์คอร์สมอเตอร์คอร์สไอ้ยมันรับน้ำหนักผมได้ไหมเนี่ย
ได้ครับผม
จริงอ่ะ
ใช่ผมก็ขี่มามันรับน้ำหนักได้แปดสิบอะครับ
มันรับได้กิโลอ่ะ แปดสิบ
แปดสิบถึงร้อยอะ
โอ้โหไหนพี่ถือให้หน่อยดิไหนไหนเอาพี่สันถือให้หน่อย
อ่ะ
รบกวนรบกวน
สตาร์ทแล้วดึงให้ดีนะแซมอย่าพัง
ยังไงอะพี่
บิดหน่อยเฮ้ย ไปเลย
มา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 
ไปเลยป่ะ
โอ้ไปเลยเฮ้ยนั่งไงวะเนี่ย
ไปข้างนอกป่ะ
นั่งยากนะพี่เนาะ
เนี่ยเราไปแข่งมาเนี่ย
โอ้ไม่แข็งด้วย โอ้ย โอ้ย รอด้วย ไปข้างนอกเลยป่ะ อ่าเดี๋ยวไปข้างนอกกันเลยนะครับ
ทอธนกิจเอเจอกับนางเอกนะครับ
สายป่วน ไปเลยไปเลยไปเลย
คู่ที่หกเตรียมตัวเลยครับลุงตั้มเจอกับทอธนกิจเอคู่ที่หกครับเตรียมตัวเลยครับ
โอ้ถ้าอย่างผมก็จะขึ้นไม่ได้เนี่ย
ทีมงานนะครับถ้าท่านจอดรออยู่ท่านเตรียมรถมาเลยครับ
เป็นไรอ่ะ
เรายังเหลืออีกหลายคู่นะครับ
ยกล้อได้ไหม
ถ้าเวลา มีเราก็อยากจะจัดให้ท่านแข่งกันนะครับ ท่านเตรียมรถมาแล้ว และผู้สมัครครับในรุ่นต่อไป ผมยังไม่เห็นที่ใครมาสมัครเลยครับ
ไปทางไหน อ่า เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปรอ
ถ้าจบรุ่นนี้ไม่มีการสมัครก็คือ เลิกแค่นี้หรือเปล่าครับ
อ่ะ <laughs> ยกล้อ
ในอีกสองรุ่นสามรุ่นไม่เห็นมีใครมาสมัครเลยครับ
ดับ ยกล้อ
เฮ้ยน้ำมันหมดเหรอ
ขับไม่เป็นอ่ะ
โอ้ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำมันหมดเปล่า
น้ำมันหมดหรือเปล่า
คู่ที่ห้านะครับ พอสังกิตซีเจอกับนางเอก
โอ้ น้ำมันหมดเหรอ สงสัยน้ำมันหมด
อ๋อ มันเป็น
โอ้โหวิ่งกันรอด้วยรอด้วย โอ้ยังที่แรงเฮ้ยเฮ้ยแสมทำดีของเขาพัง โอ้แต่ก็ไม่ให้ยืม เดี๋ยวของเขาพังก็ไม่ให้ยืมอีก เอาไปคืนเขา
เอาคืนเขาด้วยแล้ว
เฮ้ย
คืนเขา
โอ้ตายแล้วเขาแข่ง
เครื่องมันกี่แรงฮึ
ไม่รู้อันนี้วิธีกลับรถนะครับ นี่ ไป
มันนั่งไม่ได้
มันนั่งไม่ได้ คันมันเล็กจัดไอ้ <laughs> รับน้ำหนักได้ประมาณ 120 กิโลกรัมนะครับ
ไอ้ตาขึ้นดูไหมตาลองขับดูไหมเฮ้ยไม่ได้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 มาพี่เอาไปขึ้นเจ้าของเขาหน่อย
เอามาคืนเขาสภาพนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันพัง
สายป่วน
นะครับผู้ที่ที่ห้า ทอธนกิจซีกับน้องเอม ใช่ไหมครับคู่นี้นะครับ ไป ตอนนี้นะครับ ทอธนกิจเข้าไปจุดสตาร์ทแล้วนะครับ น้องเอมอยู่ไหนเอ่ย น้องเอมนะครับ เมื่อกี้ผมประกาศแล้วนะครับ ใครมีปัญหาช่วงพักเราให้คุณต้องไปดูครับกรรมการจุดสตาร์ทให้สิทธิ์จับจับเวลาสามนาทีเลยครับ
ของเขาพังหมด โอ้โห
ถ้าครบสามนาทีแล้วกรรมการจุดสตาร์ทปล่อยรถไปถือว่าคุณชนะเลยนะครับ
เอ้า
ถ้าครบสามนาทีแล้ว
สุดจัดเลยว่ะ
คุณปล่อยรถได้เลยนะ
อย่างเท่อะ
อย่างที่อ่ะ
ครับ
อย่างจ้าบ